สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนทั้งสามสูตรที่เดินต่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรของเรานี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนนะคะ สามสูตรนะคะในคลิปนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนของเราทั้งสามสูตรในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้แล้วก็ขอแนะนำการคำนวณสูตรเก่าทั้งสามสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับ สูตรที่หนึ่งนี้นะคะแนวทางวิ่งบนของเราก็ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม ผ่านมาแล้วสองงวดนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ สูตรคำนวณของเรานี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนบวกหนึ่งคงที่นะคะ การคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะคะสามตัวบนออกหนึ่งห้าเก้านะคะ หนึ่งห้าเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะท่านผู้ชมเลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ จ้ะ ก็ในงวดวันที่ลืมลงงวดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสิบเจ็ดมกราคมพศหกห้าที่ผ่านมานะคะจากสามตัวบนออกมาแล้วนะคะหนึ่งห้าเก้านะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เดี๋ยวเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขแปด แปดบวกเก้านะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้แปดจะสำหรับผลออกเรามาลุ้นกันต่อนะคะ จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งของเราที่เดินต่อนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้าคืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสูตรคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่สามสิบธันวาคมมานะคะผ่านมาแล้วสองงวดนะคะจะเรามารอลุ้นกันต่อนะคะนะคะว่าในงวดหน้าจะ ผ่านอีกหรือไม่นะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะท่านผู้ชมจะ ขอฝากการคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมวิ่งบนของเรานะคะก็เริ่มในงวดวันที่สามสิบธันวาคมเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วสองงวดเหมือนกันนะคะ การคำนวณสูตรของเรานี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งขออภัยนะคะหลักหน่วยครั้งที่สองเอาหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชมการคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วคืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะออกหนึ่งห้าเก้า เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วหนึ่งห้าเก้านะคะคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาจากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ หลักสิบล่างสองครั้งเก้าคูณสองนะคะสิบแปด สิบแปดบวกหกนะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งคงที่นะคะได้ห้าจะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันต่อนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนของเราที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะท่านผู้ชมในสูตรคำนวณที่สองของเราทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขห้านะคะท่านผู้ชมจ้ะ ก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราวิ่งบนนี้ก็เริ่มในงวดวันที่สิบหก ธันวาคมนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วสำหรับแนวทางนี้ผ่านมาแล้วสามงวดนะคะท่านผู้ชม ก็เริ่มในงวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาจ้ะสูตรสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักแสนนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งบวกหนึ่งคงที่นะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วนะคะคืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลที่หนึ่งสามตัวบนในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ออกมาแล้วหนึ่งห้าเก้านะคะ หนึ่งห้าเก้าเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนสามตัวบนออกมาแล้วในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ออกหนึ่งห้าเก้านะคะ จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ หลักแสนนะคะเลขแปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกนะคะสามสิบสี่ สามสิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งคงที่นะคะได้ห้าจะสำหรับผลออกเรามาลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้าคือวันที่หนึ่งขออภัยนะคะท่านผู้ชมหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สามของเราที่ลงให้ท่านผู้ชมในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขห้านะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขห้านะคะท่านผู้ชม สำหรับสามสูตรของเรานี้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็ทางเราคำนวณได้นะคะ สูตรที่สองนะคะก็ได้เลขสี่และเลขห้าเหมือนกันนะคะสองสูตรสูตรสองและสูตรสามนะคะก็ตัวเลขการคำนวณของเราเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเลขสี่และเลขห้าเหมือนกันนะคะและวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งของเราก็คำนวณได้เลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมจ้ะสามสูตรที่ลงให้ท่านผู้ชมของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ ก็ได้สี่ตัวเลขเด่นนะคะสำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนของเรานะคะท่านผู้ชมได้เลขสี่เลขห้า สองสูตรนะคะ สองสูตรวิ่งบนที่เดินต่อก็ได้เลขสี่และเลขห้าและอีกสูตรหนึ่งได้เลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมสามสูตรการคำนวณของเราก็ได้สี่ตัวเลขเด่นนะคะสี่ห้าเจ็ดและแปดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ